เจริญธรรมสำนึกดีค่ะผู้ชมคะพบกับบรรยากาศยามบ่ายสบายๆที่ชุมชนดูไปสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งขณะที่ดิฉันกำลังบันทึกเทปนี้นะคะ เป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บรรยากาศสดๆณขณะนี้ฝนตกลงมาปลอยๆค่ะ เราอยู่กันที่หน้าชุมชนดูไปนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะมีสีสันมีชีวิตชีวาเมื่อฝนตกลงมาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งชุมชนทั้งพืชผักสมุนไพรต่างๆ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างทันตาเลยล่ะค่ะ ดูอย่างเจ้ากบน้อยที่อยู่ในอ่างน้ำนี่สิคะ นอนหลับอย่างสบายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้แล้วพืชผักสมุนไพรต่างๆ ที่มีอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยชนิดนี้ ก็พลอยสดใสมีชีวิตชีวา ดอกไม้ต่างๆโผล่ขึ้นมารับน้ำฝนอย่างฉ่ำเย็นเลยล่ะค่ะ หลายๆท่านนะคะที่มีโอกาสได้มาที่ชุมชนดูไปแห่งนี้มักจะมาแวะบ่อยๆ ก็คือสวนสมุนไพรที่มีหลากหลายชนิดให้ได้เรียนรู้กันว่าสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษาโรคอะไรได้บ้าง บรรยากาศฝนตกปรอยๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยู่ท้องทุ่งนาก็คงจะเป็นช่วงจังหวะของการนอนกลางวันค่ะคุณผู้ชม แต่ณขณะนี้ที่นี่มีผู้คนมากมายได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆนะคะ
ด่านช้าง ด่านซ้าย
เรามาอยู่ตรงนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าวิถีชีวิตที่มันพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราตรัสไว้มันเป็นยังไง นะคะ
ค่ะ
ในความเป็นจริงคนจะเข้าใจผิดว่าพอเพียงคือทำน้อยๆจริงๆพอเพียงมันต้องทำตามความสามารถของแต่ละคน ถ้าใครมีความสามารถมากก็ต้องทำมาก แต่ทำมากแล้วเอาไว้น้อย
แจกจ่ายคนอื่นเหรอคะ
แจกจ่ายคนเยอะๆค่ะ
อ๋อ
สมมติว่าอย่างอย่างสมมติว่าตัวเปิ้มเองเนี่ยมีความสามารถทำได้สักหมื่นล้านนะ
โอ
สักหมื่นล้านนะสมมตินะ
้ ค่ะ
ทำได้หมื่นล้านเนี่ย เราเนี่ยดูแล้วสำรวจตัวเองหมดแล้วเราใช้แค่พันล้านพอ
โอ
อีกเขาอีกเก้าพันล้านเราก็สะพัดออกไปช่วยคนอื่น
้
นั่นคือเศรษฐกิจพอเพียง our loss is our gain ยิ่งให้พืชผักเราก็ยิ่งงามและยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งแตกอะไรมันไม่ใช่คอไก่นะคะยิ่งตัดมันยิ่งตายแต่พืชผักผลไม้ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกมันยิ่งงาม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ฝนตกปรอยๆแบบนี้นะคะผู้ชมต้องมานั่งพักที่ศาลาหลังน้อยๆค่ะ เมื่อมองสภาพพื้นที่ณขณะนี้นะคะ มีทั้งผักกระแยง มีดอกบัว มีเจ้าควายบัฟฟี่รักบ้านเกิด แล้วก็มีท้องทุ่งนาและสวนสมุนไพรอื่นๆ จะฟังเพลงไหนไปไม่ได้ นอกจากเพลงอีสานบ้านเฮาค่ะ โดยคุณอา
สินเพชร
ศีลเพชรนาวาบุญนิยม
นาวาบุญนิยม ฝากบทเพลงท่ามกลางสายฝนนะคะ กลางป่าทุ่ง ข้าวกำลังแตกกอเขียวสวัยเนี่ยนะคะ หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดคาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสา น หมู่ยาตีนกับแก่ถือฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคนา รุ่งแจ้งพอพุ่มภูตื่นเช้าตรูรีบออกนา เร่งรุดไปหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเออโอ โอนอโฮโอโอนอโฮโอโอนอโอโอโอนอโฮโอโอนอโอโอโอ นอมาเด้อมาซอยกันก่อ อีสานนอ บ้านของ เฮา ค่ะ
ม่วนหลายค่ะคุณคะ
มาเด้อค่ะมาซอยกันก่อค่ะ พืชผักสวนครัวกะหลายดอกไม้ตามธรรมศาสตร์กับบ้านหลายค่ะตอนนี้มีสเลเต้ดอกผักขะแยงกำลังสิบ้านมีพืชผักสวนครัว ผักกินได้ หลายๆคนที่เพิ่นแวะเข้ามานี่เพิ่นสนใจถามแม้แต่แต่สรรพคุณค่ะขน้อยกับพ่อยได้ผ่านไปผ่านมาเพิ่นเป็นลูกอีสานแม่นบ่คะกับพ่อยได้บอกกับพ่อยได้บุญไปนำ
มีคนบอกนะคะคุณผู้ชมว่าทุ่งข้าวคือทุ่งนา ทุ่งปัญญาคือห้องสมุดค่ะ ในวันนี้ที่เราได้มารับชมบรรยากาศสดๆในช่วงขณะฝนตกที่ชุมชนดูไปแห่งนี้ ได้สัมผัสความสุขเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้เราจะจากลาทุกท่านกันด้วยเสียงเขียดจนาของแท้ของสดที่ร้องจริงๆในทุ่งนาแห่งนี้นะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ